ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ แล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ปรับท่านั่งนะจ๊ะให้ถูกส่วน หยุดใจ ไปที่ศูนย์กลางกาย อย่างเบาๆ สบายๆ พร้อมกับผ่อนคลาย แล้วก็หลับตาพลิ้มๆฝึกไปด้วยกันอย่างนี้นะจ๊ะ ปรับไปด้วยกันปรับ เปลือกตาการหลับตา จะฟังผ่านนะลูกนะสำคัญนะจะได้ไม่ช้านะ ต้องหลับตาให้เป็นซะก่อน ให้เกิดความคุ้นเคย แล้วก็ผ่อนคลาย จนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายจริงๆ แล้วก็ขยับท่านั่งปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้ถูกส่วนนะจ๊ะปรับตรงนี้ อย่ามองข้ามไปนะจ๊ะมันจะได้เร็ว ปรับ พอถูกส่วนแล้วเราถึงรวมใจ หยุดไปตรงกลางคือแตะเบาๆ ให้เริ่มต้นจากจุดที่เราทำได้ง่ายก่อน ที่รู้สึกสบาย ในทุกครั้งที่เรานั่งนะจ๊ะ ให้เริ่มต้นจากจุดที่ เราทำได้ง่ายก่อน ที่รู้สึกว่าสบายแล้วก็ผ่อนคลาย ทุกครั้งที่เราเริ่มนั่งหลับตา นี่สำคัญนะลูกนะเพราะลูกทุกคนยังมีภารกิจหยาบ ต้องทำมาหากินทำมาค้าขาย ทางโลกอยู่นะมันจะมีเรื่องหยาบๆมาทำให้จิตใจเรา หยาบตามไปด้วยเนี่ย ต้องจำตรงนี้แล้วก็ไปทำไปฝึก เริ่มต้นจากที่ เราทำได้ง่ายซะก่อน เช่นอย่างน้อยเราก็หลับตาให้เป็น สมมติเรานึกภาพไม่ออก ก็เอาตรงเนี้ยที่ง่าย หรือผ่อนคลายเป็น ปรับท่านั่งเป็น แล้วก็วางใจเป็นหยุดใจเป็น ตรงกลาง ต้องง่ายๆนะจ๊ะ เราก็จะนึกถึงดวงใสๆหรือองค์พระที่เราคุ้นเคย หรือไม่กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายที่ศูนย์กลางกาย ง่ายๆไม่สับสนนะจ๊ะว่าจะเอาอะไรดีเนี่ย อะไรง่าย ที่สุดณตอนเริ่มต้นเอาตรงนั้นไปก่อน หรือบางท่านก็รู้สึกว่าหลับตาแล้วตัวหายแวบ แต่เราก็ยัง ไม่เห็นอะไรก็นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับเรา เฉพาะตัวของเรานะจ๊ะเฉพาะตัวของเรา หรือบางคนจะเริ่มด้วยการนึกถึงบุญก่อน นึกถึงความดีที่เราได้ทำ เพื่อให้ใจมันชุ่มชุ่ม บุญที่นึกถึงก็นึกถึงภาพบุญที่ เราปิติที่สุดก่อน นึกได้ง่ายก่อน เพื่อสร้างความชุ่มใจ ชื่นใจ จะได้ขจัดความฟุ้ง ขจัดนิวรณ์ทั้งห้าความฟุ้ง คิดไปในเรื่องราวต่างๆที่จะนำมาซึ่งความยินดียินร้ายเนี่ย อย่างนี้ก่อนก็ได้ แปลว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากจุดที่เราทำได้ง่ายๆก่อน พอรู้สึกสบายมีความพร้อมแล้ว จึงค่อยๆวางใจแตะ นึกถึงบริกรรมนิมิตหรือภาพที่เราคุ้นเคย จากที่ ชัดน้อยไปหาชัดมาก ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน แล้วก็เริ่มอย่างนี้ ไปก่อนอีกเช่นเดียวกัน ต้องจำนะลูกนะมันจะได้เร็ว แล้วก็ไปฝึกทำซ้ำๆฝึกไปเรื่อยๆ ส่วนผู้ที่หยุดใจได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ตรึกนึกถึงดวงใสได้หรือเข้าถึงดวงธรรม หรือตรึกองค์พระได้เป็นกุศลนิมิตหรือบริกรรมนิมิต ได้แล้วก็นึกไปเรื่อยๆจนกระทั่งนำไปสู่สิ่งที่มีอยู่จริงภายใน ภาพอะไรที่เกิดขึ้นข้างในจะเป็นดวงจะเป็นกาย องค์พระ มหาปูชนียาจารย์ ล้วนดีทั้งสิ้น ไม่ต้องไป กังวลว่า นึกไปเองหรือเห็นเอง จะนึกเองหรือเห็นเองก็ช่างมันให้มีให้ดูก็แล้วกัน การเห็นไม่ว่าจะนึกเองหรือเห็นเอง แปลว่าใจของเราเนี่ยมีสมาธิแล้ว ถ้านึกให้เห็นก็มีสมาธิระดับหนึ่ง ถ้าเห็นเองก็ระดับที่ลึกขึ้นละเอียดขึ้น มันก็แค่นั้นเอง ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ ไปถึงตรงนั้นเราก็จะได้ไม่ต้องสงสัย เพราะความสงสัยทำให้ใจถอนจากสมาธิ จิตที่กำลังละเอียดอยู่ก็จะถอยมาหยาบ นี่ต้องจำนะลูกนะเพราะถึงเวลาทำจริงๆก็จะลืมทุกที แล้วก็จะถามคำถามเดิมๆอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วก็เคยบอกว่า มีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่เคยบอกซ้ำๆบ่อยๆนะจ๊ะ แต่พอถึงเวลาทำจริงๆพอมีอะไรให้ดูเนี่ย แต่แล้วก็กลับคิดว่าเอ๊ะนึกไปเองหรือเห็นจริงๆหรือเห็นเองอย่างนี้ มักจะเป็นกันอย่างนี้ เพราะนั้นมันหมดเวลาแล้วนะลูกนะเพราะความตายไม่มีนิมิตหมายเนี่ย มัวไปลังเลสงสัยมันไม่เกิดประโยชน์ แถมเกิดโทษคือจิตมันจะถอนก็จะอยาก ให้ โลกจำบรรทัดนี้เนี่ยที่บอกซ้ำๆเหมือนเดิมไม่มีอะไรใหม่ มีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปอย่างสบายๆ โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น เพราะเรายังเป็นนักเรียนอนุบาล ถ้าจะวิเคราะห์วิจารณ์มันขั้น advance แล้ว การที่เราละเอียดแล้วถึงตอนนั้นจะเอาไงก็เอาแต่ตอนนี้เรากำลังฝึกใจให้มันหยุดนิ่ง มีภาพไปดูก็แปลว่าหยุดได้ในระดับหนึ่ง เราก็นิ่งไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆการดูไปเรื่อยๆใจก็จะนิ่งไปเรื่อยๆนี่นะจ๊ะ ดูไปเรื่อยๆใจก็จะนิ่งนุ่มไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าสู่ความละเอียดในระดับที่ ทำลายความสงสัยของตัวเราเองได้ด้วยตัวของเราเอง โดยประสบการณ์ภายในของตัวเราเอง ใจมันจะตั้งมั่น สงัดจากบาปอกุศลธรรม มันบริสุทธิ์นะ เมื่อหยุดนิ่งมันจะบริสุทธิ์ มันจะนิ่งแน่น นิ่งในนิ่งแน่นในแน่นไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตมันนุ่มนวลคือมันละเอียด นุ่มนวล เมื่อเราเอาของแข็งมาทำเป็นของเหลวเอาของเหลวว่า ทำให้มันเป็นแก๊สอย่างนั้นแหละ พอนุ่มนวลก็ควรแก่การงาน งานที่จะลื้อภพลื้อชาติลื้อกิเลสอาสวะหรือ จะศึกษาวิชาธรรมกายต่อไป หรือศึกษาวิชาสาม กระทั่งอาสวัคยาน ความรู้ที่ จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์กระทั่งหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ เมื่อจิตมันนิ่งแน่น นุ่มนวล ควรกับการงาน มันก็จะ เป็นไป ตามขั้นตอนลุ่มลึกไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นต้องจำแล้วก็ต้องทำนะลูกนะ ไปทำซ้ำๆให้ชำนาญ ทำซ้ำซ้ำซ้ำนับซ้ำไม่ถ้วนนับครั้งไม่ถ้วน ให้สม่ำเสมอ จนเป็นกิจวัตรประจำวัน เหมือนการอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันหายใจเข้าออกอะไรอย่างนั้นแหละ แล้วเมื่อจิตนิ่งแน่นนุ่มนวลคู่การงานความบริสุทธิ์เกิดขึ้น มาพร้อมกับความสุขที่ไม่มีประมาณ ที่ไม่มีอะไรจะมาเทียบเทียมได้ ความสว่าง สงบเย็น ความ รู้แจ้ง ที่เกิดจากการเห็นแจ้ง มันก็จะมาพร้อมๆกันนะไม่ก่อนไม่หลังกันหรอก จะมาพร้อมๆกัน เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยใจมันก็จะ มุ่งเข้าไปสู่ภายในเรื่อยๆเลย จนกระทั่งสามารถ พึ่งพาตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ ไม่ว่าจะอยู่กลางแจ้ง ก็พึ่งพาตัวเองได้ ไม่เหมือนผู้ที่พึ่งพาตัวเองไม่ได้ก็ต้อง อาศัยที่มุงที่บัง ที่อะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย แต่ผู้ที่พึ่งตัวเองได้ ก็มีความรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยด้วยตัวเอง อยู่กลางแจ้งเป็นวัตระก็ได้ อยู่โคนไม้ก็ได้ อยู่ลอมฟางก็ได้ หลืบเขาตามถ้ำ ภูเขาที่สงัด ป่าช้าป่าชัด แปลว่าเมื่อใจหยุดแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลก เพราะพึ่งตัวเองได้ ตัวเอง พึ่งตัวเองได้ เป็นอยู่ได้ในตัวของตัวเอง นี่แหละจ้าที่เรามานั่งฝึกหยุดฝึกนิ่ง นอกจากเป็นทางมาแห่งบุญกุศล ความบริสุทธิ์ ก็จะไปถึงจุดที่พึ่งพาตัวเองได้ เป็นอยู่ด้วยตัวของตัวเองได้ที่เรียกว่าอัตตาหิตโนนาโถนั่นแหละ ว่าตน ได้เป็นที่พึ่งแก่ตนแล้ว เพราะตน เข้าไปถึงตัวตนที่แท้จริงที่มีอยู่ในตัวตนหยาบ เปลือกนอกเนี่ย ใจมันจะล่อนเข้าไปเป็นชั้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 น โดยหยุดกันนิ่งมิติมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไปสู่ความละเอียด จากเห็นดวงก็จะเห็นดวงในดวง ในดวงมีกาย ในกายมีดวงก็จะ ไปเรื่อยๆลุ่มลึกไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ฝึก ใจให้หยุดในหยุดหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ